หวยแพห้าตัวมาครบสามตัว อาจารย์แอ๊ดคารามายนะครับ งวดวันที่หนึ่ง สิงหา หกเจ็ด พิเศษ ดูด่วนเลยนะครับ มีข่าวดีสำหรับคนที่ ไม่อยากคิดมากอยากจะดูน้อยชุด ทั้งบนทั้งล่างนะครับแล้วก็มีหกตัว ครบรางวัลที่หนึ่งนะครับ ก็สามารถแอดไลน์นะครับสำหรับรายปีเท่านั้นนะครับ รายปี ส่วนรายหกเดือน รายเดือนหกร้อย รายเดือน หนึ่งพันห้าร้อย ก็สมัครที่ใต้คลิปวิดีโอ สมัครกับ YouTube ได้เลยนะครับ ที่คำว่าสมัคร ให้ YouTube ตัด รายเดือนไปนะครับ ส่วนถ้าพิเศษก็ นั่นแหละครับ ตามที่เห็นอยู่นี้ครับรายปี ตามรวยด่วนครับแต้มตัวนี้เข้าดีมากๆสามร้อยกว่างวด งวดที่แล้วก็ศูนย์ สาม สามแต้ม เมื่อก่อนนู้นอ่ะสามงวดที่ผ่านมาก็เก้าแต้ม ออกสามหกนะครับ แล้วมีรางวัลที่หนึ่งให้ครบหกตัวด้วย ตัววิ่งก็ให้ตัวเดียวนะครับ สำหรับรายปีเท่านั้นนะครับอาจารย์จะ เคนเคนเนเนนเด่นสุดๆวัดดวงกันนะครับ อยู่ด้วยกันระยะยาวนี่เมื่อก่อนนุ่งครับที่ออกศูนย์สามนะครับ โอเค แอดไลน์มาได้นะที่นี่เลยครับ ไลน์ ไอ ดี เศรษฐีพันล้านหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับ S E W T W E P U N L A A N หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ครับ ต่อไปเราก็มาดู หวยแพรงวดวันที่หนึ่งสิงหาหกเจ็ด สำหรับคนที่อยากจะเล่นเป็นกลุ่มไปเลย สัก สองกลุ่มสามกลุ่ม หรือกันอีกกลุ่ม นะครับ มาดูสถิติ กันก่อนนะครับ ชอบก็ เล่นนะครับเล่นตามหรือไปปรับแต่งใหม่ก็ได้ ว่าเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคไปซื้อลอตเตอรี่นะครับ ซื้อรางวัลที่หนึ่งนะนี่เอาสามตัวท้ายไป นั่นนะ งวดที่หนึ่งออกสี่หนึ่งเจ็ดมีหนึ่งมีสี่มีเจ็ด อาจารย์จะให้ทั้งหมด หกสองสามด้วยนะครับ งวดที่สอง เด่นสองหก สองห้าหกสามเก้าสี่ หกหกห้าสอง งวดที่สามเด่น สามเจ็ดแปดสองหกห้า ออกแปดเจ็ดสาม งวดที่สี่เด่นศูนย์เจ็ดเก้าห้าหกสาม ออกเก้าศูนย์เจ็ด งวดที่ห้าออก เด่นศูนย์หกเก้าแปดหนึ่งห้า ศูนย์หกเก้าแปดหนึ่งห้า ออกเก้าศูนย์หกครับ งวดที่หกเด่น ศูนย์หนึ่งเก้าสี่แปดเจ็ด ออกศูนย์หนึ่งเก้า งวดที่เจ็ด เด่นศูนย์สามเก้าหกหนึ่งเจ็ดออกเก้าศูนย์สาม งวดที่เจ็ดเด่นศูนย์สามเก้าหกหนึ่งเจ็ด ออกเก้าศูนย์สาม ถูกต้องครับ งวดที่แปดเด่นสองเจ็ด เก้าหกหนึ่งสามออกสองเจ็ดสอง วันนี้หาม งวดที่เก้าสองเจ็ดแปดสามห้าศูนย์ สองเจ็ดแปดสามห้าศูนย์ ออกแปดเจ็ดสองครับ ถูกต้อง งวดที่สิบ ศูนย์ ห้าหกเจ็ดหนึ่งเก้า ออกหกศูนย์ห้า มาครบ งวดที่สิบเอ็ด ศูนย์สามห้าเจ็ดหนึ่งเก้าออกห้าสามศูนย์ งวดที่สิบสอง สามสี่ห้าศูนย์แปดสองออก สี่ห้าสาม งวดที่สิบสาม สองเจ็ดแปดหนึ่งสามหก ออก เจ็ดแปดสอง สิบสี่ สี่เจ็ดแปดศูนย์สามสอง ออกสี่เจ็ดแปด สิบห้า หนึ่งสองแปด สามเก้าหก ออกแปดหนึ่งสอง สิบหก ศูนย์ สองหนึ่งสี่หกสาม ออกสองศูนย์สอง ถ้าหามถ้าเบิ้ลนี่ก็อดนะครับนอกจากว่า ชอบตัวไหนซ้ำพิเศษ วันที่สิบเจ็ด สี่หกแปดหนึ่งสองห้า ออกสี่สี่หกนี่ก็เบิ้ลหน้า วันที่สิบแปด หนึ่งห้าเก้าสองหกสามออกเก้าห้าหนึ่ง วันที่สิบเก้า ศูนย์ เก้าหนึ่งสามสี่เจ็ด ออกเก้าเก้าศูนย์ ยี่สิบ ศูนย์เจ็ดเก้าสองสี่หนึ่งออกศูนย์เก้าเจ็ด จำไว้นะครับ เวลาใช้งานจริง มันอาจจะไม่อยู่ที่เดิมอาจจะผิด บางสูตรหลายสูตรอาจจะเลื่อนตำแหน่งนะครับ ยี่สิบเอ็ด ห้า เจ็ดศูนย์หนึ่งสามหก ออกเจ็ดห้าเจ็ดไอ้นี่หามอีกนะ จะต้องมีสักสองตัวถึงจะได้นะครับ ที่ซ้ำกันนะ ยี่สิบสอง สี่ห้าสองหกแปดเก้า ออกห้าสี่สี่ครับ นี่ก็เบิ้ล ยี่สิบสาม เจ็ดเก้าห้าแปดสองศูนย์ออกเก้าเจ็ดเก้าไอ้นี่ก็หาม ยี่สิบสี่ ศูนย์สามหกแปดห้าสี่ออกศูนย์หกสามก็ยังชั่ว ยี่สิบห้า สาม ห้าเก้าสองหนึ่งเจ็ด ออกสามเก้าห้า ได้ครับยี่สิบหก ศูนย์สามหกแปดสี่เจ็ด ออกหก ศูนย์สาม ครบ ยี่สิบเจ็ดสองหก ศูนย์ห้าหนึ่งสาม ออกหกสองหก ยี่สิบแปดหนึ่งสี่แปดสามเก้าห้าออกสี่แปดหนึ่ง ได้ครับ ยี่สิบเก้า ห้าแปด เก้าเจ็ดศูนย์สามออกห้าเก้าแปด ถูกต้อง สามสิบหนึ่ง หกสามศูนย์สี่สองออกหนึ่งหนึ่งหก เบิ้ลหน้าอีก ที่สามสิบเอ็ดศูนย์หกเก้าหนึ่งสามสี่ ออกหกเก้าศูนย์ สามสิบสองสามห้าเก้าเจ็ด สามห้าเก้าเจ็ดหกศูนย์ออกห้าเก้าสาม สามสิบสามศูนย์สี่ห้าแปดหนึ่งสาม ออกห้าศูนย์สี่ ที่สามสิบสี่ศูนย์สามห้า หกสองเก้าออกห้าศูนย์สาม ยี่สามสิบห้า สามหกเจ็ดสองแปดสี่ มันเบิ้ลหน้าครับงวดนี้ แต่ถ้าใครไปตัดเล่นก็ได้อยู่ วันที่สามสิบหกศูนย์ห้าหนึ่งสามหก เจ็ด ระวังนะครับมันอาจจะไม่อยู่ในตำแหน่งเดิมอาจจะเลื่อนไป สองหรือสามสี่ ห้าหก ก็เข้ากันไปอยู่ตรงนี้นะครับ หรือจะเป็นอีกตัวหนึ่ง ที่นี่คือเก้านะ เห็นกันแล้วนะครับ ทีนี้จับ หวยแพรนะครับหวยแพรห้าตัวมาครบสามตัว อาจารย์แอ๊ดคารามายวัดวันที่หนึ่งสิงหาหกเจ็ด เด่นศูนย์ห้าหนึ่งสามหกเจ็ด จับหวยแพร ศูนย์ห้าหนึ่งสามหก ศูนย์ห้าหนึ่งสามเจ็ด ศูนย์ห้าหนึ่งสามเก้า ห้าหนึ่งสามหกเจ็ด สี่ชุดก็พอ สี่ชุดนะครับ โอเค อย่าลืมกดติดตามมานะครับ นี่คือหวยแพรนะครับวันที่หนึ่งสิงหาคมหกเจ็ด ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ จะตัดเล่น สองชุดสามชุด กันกัน ชุดหนึ่งชุดสอง ชุดสาม ลองชุดสี่ก็แล้วแต่ครับชอบ หวยยังไม่ออกครับสามารถที่จะดู ข้อมูลได้ โอเคขอให้โชคดีนะครับกดติดตามไว้กดไลค์กด แชร์ให้ด้วย แอดไลน์ดีนะครับเศรษฐีพันล้านหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะ เอ